สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพคุกกี้บราวนี่นะคะ แบบว่าผสมรวมร่างกันนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำเอาดาร์กช็อกโกแลตนะคะแอนนำดาร์กช็อกโกแลตแท้นะ วันนี้ใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเข้มๆกันไปเลยนะคะนำมาสับนะคะ ถามว่าไม่สับได้ไหมสับดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะนำมารีดเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็กดให้เป็นวงกลมนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราจะใช้ในส่วนของตัวคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเนี่ยเป็นฐานนะ เป็นฐานของคุกกี้บราวนี่อีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อใครเอาไว้เป็นไอเดียนะสำหรับ เป็นของขวัญของฝากของแจกนะคะ ในช่วงปีใหม่นะคะ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ สำหรับการทำคุกกี้ในช่วงปีใหม่นี้นะ แอนใช้ช็อกโกแลตของแบริลนะ สำหรับใครที่มี ยี่ห้ออื่นนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นช็อกโกแลตแท้นะคะ จริงๆ compound ก็ใช้ได้แหละ ในส่วนของคุกกี้นะ แต่ไม่แนะนำไม่ใช้ช็อกโกแลต compound ในส่วนของคุกกี้บราวนี่นะคะ อาจจะไม่สำเร็จได้นะคะ โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ เอาล่ะ วันนี้เราทำสูตรเล็กๆนะ แต่ว่าแอนก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้าอยู่ดีนะคะ เพราะว่า แอนเคยใช้พายคนๆเอาแล้วแบบเหนื่อย มันเหนื่อยไม่ไหว ถ้าเรามีเครื่องทุ่นแรงก็ใช้ดีกว่านะคะ เนยเอาออกมาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ วันนี้แอนทำสูตรเล็กๆก็เลยจะเล็กน้อยมากเนยมีน้อยหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงแบบที่เรากินกับเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็ที่สีชมพูที่เห็นนี่นะคะ ก็จะเป็นเกลือค่ะ ใครมีเกลือแบบอื่นใช้แบบอื่นได้เหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไร เทลงไปตีผสมกับ เนยนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะไข่ไก่นี้แอนจะใช้วิธีการตีรวมกันนะคะ ไข่ทั้งฟองตีรวมกันแล้วชั่งนะคะ ให้ได้ปริมาณที่เราต้องการนะคะ วานิลาสกัดค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะ แล้วก็เตรียมแป้งเค้กมาค่ะ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ แอนใส่รวมกันเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ร่อนลงไปเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใช้พายางนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน โอเค ใกล้จะเข้ากันดีนะคะ แป้งเกือบหายไปหมดแล้วนะ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตที่เราสับเอาไว้นะคะ ลงไปเลย ช็อกโกแลต เอ่อ คุกกี้ บราวนี่ของเราวันนี้นะคะ ก็จะได้เนื้อสัมผัสที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ คือนอกจากจะมี เอ่อ รสหนึบๆของคุกกี้บราวนี่แล้วนะคะ ช็อกเข้มๆแล้วก็ยังมีส่วนของคุกกี้นะคะ อยู่ทางด้านใต้ฐานด้วยไหลมาแบบนี้เลยนะคะ ตักส่วนผสมของเนื้อคุกกี้นะคะ ที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป เสร็จแล้วเอาอีกแผ่นหนึ่งวางทับลงไปค่ะเอาละ อันนี้ก็จะประมาณ สาม มิลนะคะ อันนี้จะเป็นไม้คลึงที่มันแบบปรับเปลี่ยนความสูงได้ตรงนี้นะคุณผู้ชม สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถกลิ้งลงไปได้เลย ได้แบบนี้แล้วปุ๊บ แอนจะนำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ แช่แข็งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครช่อง เอ่อ แช่ในช่องแช่เย็นก็ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ มาถึงในส่วนของคุกกี้บราวนี่กันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เนยสดนะคะ เดี๋ยวจะนำไปละลายในไมโครเวฟนะคะ ให้เขาละลายหรือว่าใครที่จะใช้วิธีตุ๋นเอาก็ได้นะคะ ก็คือนำไปซ้อนบนหม้อน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนให้เขาละลายนะคะ นำไปละลายในไมโครเวฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนให้เขาละลายให้เข้ากันนะคะ อันนี้เพิ่งจะออกจากไมโครเวฟมานะคะ เขาก็จะยังร้อนๆอยู่นะคุณผู้ชม อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด องศาเลยนะคะ ห้าสิบเอ็ด องศานี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้เขาเย็นลงมาก่อนนะคะ โอเค เข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้ส่วนผสมของช็อกโกแลตเย็นเนี่ย เราก็มาตีในส่วนของไข่ไก่นะคะ แอนจะใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง หนึ่งฟองนะคะ น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะใช้เวลาตีค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะคุณผู้ชม ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ให้เขาขึ้นฟูนะคะ สีซีดลงเลยนะคะ โอเค ในสีประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำเอาช็อกโกแลตนะคะ ที่เราละลายเอาไว้นะคะ พักเอาไว้เมื่อกี้นี้ นำมาผสมลงไปเลยค่ะ เข้มข้นมากเลยนะคุกกี้วันนี้ เรียบร้อยแล้ว ตีผสมให้เข้ากันค่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะข้นหนืดมากขึ้นนะคะ เราก็จะผสมในส่วนของแป้งลงไปเลย ต่อไปค่ะ แอนจะร่อนแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ลงไปด้วย ร่อนลงไปนะคะ ส่วนของเบกกิ้งโซดา ผงโกโก้ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ เขาจะได้เข้ากันดี แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ได้เนื้อประมาณนี้แล้วนะคะ แอนจะพักเอาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาเอ่อมีอุณหภูมินะคะ ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศานะคะ ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย ประมาณ ยี่สิบหก นะคะ อาจจะพักในตู้เย็นก็ได้นะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานะคะ ถึงจะตักแล้วก็นำมาเข้าอบได้นะคะ ตอนนี้เราไปตัดในส่วนของคุกกี้ดีกว่าค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้น้องคุกกี้ของเราเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นำออกมาจากช่องฟรีซนะ เขาก็จะแข็งแบบนี้เลย แอนจะลอกกระดาษออกทั้งสองแผ่นก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเวลากดเนี่ย เขาจะติดกับแผ่นใดแผ่นหนึ่งนะคะ มันจะนำออกยาก ก็จะลอกให้เขาแบบ แกะออกมาง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ แอนจะใช้ริงกดคุกกี้นะคะ ขนาดประมาณ หก เซนติเมตรนะคะ กดลงไปเลยนี่นะคะ ส่วนที่เรากดได้มาแล้วเนี่ย แอนก็จะนำไปวางบนแผ่นรองอบนะคะ บนถาดอบเลยนะคะ วันนี้แอนจะใช้สกู๊ปนะคะ ขนาดประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ ตักเนื้อคุกกี้วางลงไปด้านบนนะคะ ตักเต็มสกู๊ปปาดนะคะ เสร็จแล้วก็คว่ำลงไป ตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะออกมา พยายามอย่างเต็มที่ให้เขากลมนะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำเข้าอบกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูในเตาอบกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแบบว่าขยายร่างยิ่งใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวแอนจะทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็นบนถาดอบเลยนะคะ แล้วค่อยแซะออกจากแผ่นรองอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องคุกกี้ช็อกโกแลตชิพคุกกี้บราวนี่นะคะ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของคุกกี้สองชนิดเลยนะคะ นั่นก็คือน้องคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ แล้วก็น้องคุกกี้บราวนี่นี่นะคะ น่าทานมากคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่อันนี้คือน้องคุกกี้บราวนี่ อันนี้คือน้องคุกกี้ช็อกโกแลตชิพอยู่ด้านใต้นะคะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันเลยดีกว่านะคะ อือหือ นี่คุณผู้ชมน่ากินมากๆเลย นี่นะคะ ลองไปทำทานดูกันได้นะคะสำหรับน้องช็อกโกแลตชิพคุกกี้คุกกี้บราวนี่นะคะ เป็นฟิวชั่นของคุกกี้สองชนิดรวมกันเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้จาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แอนด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ